หาอยู่หากินพี่น้อง หาอยู่หากิน หาอยู่หากิน ตามอีสานบ้านเฮา เออ ในน้ำมีปลาในน้ามีข้าว มันคือหกแท้ไปแต่มีงูแท้พี่น้อง ฮะ โอ้ สิมาหาหน่อไม้ไปแกงนะพี่น้องเนี่ย ก่อนอื่นก็สวัสดีเด้อครับเด้อสวัสดีเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หมูปิ้ง Fc นะครับเด้อ มื้อนี้มาหาอยู่หากินครับผม มาหาหน่อไม้นี่นะ ที่พ่อได้แกงบ่น้อนี่เนาะ มาเด้อพี่น้องมาหา หาซองหาหน่อไม้มีบ่น้อเนาะ อืม หัวเป็นตะมีงูสิงแท้นี่ โอ้ผักไซพี่น้อง พี่น้องกินผักสไลด์บ่นี่นี่ผักสไลด์ พี่น้องผักสไลด์บ่นี่หลายแห้งนี่โอ้ ผักสไลด์นี่ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ มะละเนาะ มะละ เออ หาอยู่หากินแล้วพี่น้องเออเสียงหยังเนาะไฟเนาะยิ่งหยังเนาะ หาอยู่หากินตามภาษาอีสานบ้านเฮาครับผม เสียงหยังเนาะตุ่มต่ำตุ่มต่ำเนาะเขมรยิ่งกันบ่ สวัสดีเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หมูปิ้ง Fc คือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติม กับเสียงดนตรีไพเราะครับผม นี่เด้น้องใหม่พี่น้อง นี่น้องใหม่ครับพี่น้อง โอ้ มันหลายอยู่พี่น้องนู่นนะ มันบ่ทันใหญ่ เอาไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องหูจักบ่นี่มันน้องใหม่ยังพี่น้องนี่ น้องใหม่ไผ่ยังพี่น้องนี่ โอ้หาอยู่หากินตามภาษาอีสานบ้านเฮาแล้วครับผม อืม ปกติเป็นคนหาหน่อไม้บ่เป็นครับผม อ๋อมีคนมาสับก่อนแล้ว นี่ยอดมันนี่มันสับออกเห็นไหมพี่น้อง โอ้มีคนมาตัดหาตอนตัดหนาเขาแล้วตัวนี้ โอ้ หัวมีน้องหนาไปแล้วมีปลาเลยพี่น้อง โอ้ โอ้ยน้องน้ำเนี่ยเบ็ดมาใส่ได้เลยเลยนี่พี่น้องนี่ หาอยู่หากินตามอีสานบ้านเฮา ก็ดีอีสานบ้านเฮาเนี่ยแหละเห็นพ่อยังก็กินได้เบิดทุกอย่าง บอกว่าสิกบสิเขียดนะครับเด้อ นี่เป็นตาเบ็ดมาลงนะครับพี่น้องนี่ อยู่บ้านพี่น้อง เป็นยังไงหน่อใหม่หลายบ่หลายก็ฝากมากินเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่เด้อ เสียงดนตรีเพราะๆเสียงดนตรีอีสานบ้านเรา หาหมุนปลาหมุนดอนสำหรับพี่น้องเอ้ย หาหมุนปลาหมุนดอนสละ หาเก็บผักสล ผักมะละหลายแห้งครับผม เห็นบ่พี่น้องนี่มะละหลายแห้งนี่ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วต้องสิเก็บครับผม บมือจับกล้องครับผม ถ่ายคลิปแล้วต้องสิเก็บยอดมะละนี่นี่ โอ้ยออมเสเอียน ออมเสปลาไหล โอ้ยมีหลายอยู่ครับพี่น้อง น้ำไม่หลายน้ำไม่หลาย นี่กำลังขึ้นเลยนี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ นั่นน่ะนอนนั่นกะแมน คุณละถ่ายคลิปแล้วที่แดง เอาพี่น้องนี่หลายอยู่นี่ ถ่ายคลิปแล้วมันมีมือจับครับผม ไม่ใครถือกล้องให้ ถ่ายคลิปแล้วคนหลังจะได้เอา นี่ โอ้นี่สองสองสองนี่เลยนี่ สองนอเลยนี่พี่น้อง นี่ สองนอเลย ทำว่าท่านไงวันไหน จงไว้ว่าได้ได้เขาที่มาเอา น้ำไม่นี่ผู้ใดเอาก็ได้ว่ามีเจ้าของครับผม อยู่ป่าอยู่ดอน โอ้ยน้ำไม่หลายพี่น้อง นี่ก็แม่นพี่น้องนี่นี่ ตัวนี้ดอกไงหรอพี่น้องเอ้ยหลายหลาย เหลือแต่เห็ดปวกบ่ทันเห็นนี่พี่น้อง เหลือแต่เห็ดปวกบ่ทันเห็น โอ้ยมาหมุนปลาหมุนดอนนะ เนี่ย ยุ่งกับหลายพี่น้อง ยุ่งคือหลายแท้ โอ้ยหกแต่เป็นตะยานแท้ อืม โอ้ย หกหกพี่น้องเอ้ย สวัสดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ สวัสดีอีกรอบเด้อมาหาอยู่หากินคือเก่านี่แหละครับผม นี่ เขาหาหน่อใหม่นะครับผมเด้อบุก บุกบุกดงปลาดงปลาใหม่นี่แหละครับผม วิธี หาอยู่หากินบ้านเฮ้านี่แหละครับ อ่า หาอยู่หากินตามอีสานบ้านเฮา หาหน่อใหม่ครับผม อ่าหาหน่อไม้หาหน่อไม้ จังเป็นเถียนหน่อไม้จังเป็นเถียนงูเหรอครับผมคือหกแก่ โอ้ อ่าหาอยู่หากินตามอีสานบ้านเฮา อืม หาบุก ดงหน่อใหม่เด้อวันนี้เด้อฟังเพลงเพอๆไปน้ำกัน นี่หน่อไม้หน่อไม้ โอ้หลายหนอครับผม นั่นหลายหนอหลายหนอ นั่นกระแม่นน่ะ บ่ทันใหญ่ปานไหนครับผม อืม โหหนอใหญ่เด้อครับผมน่ะ พี่จะเอาอะไรพี่น้อง เออเสียมาเลย เฮ้ยเสียมาเลย อันนี้เร็วนี่เร็ว อืม โหนอนนี่ไงครับ หาอยู่หากินตามภาษาบ้านเฮานี่แหละครับผม ฟังดนตรีเพอๆ เขาพรรษาพี่น้องกลับบ้านบ่เนาะกลับบ้านบ่ ไอ้เฮ็ดบุญเขาออกพรรเขาพรรษาบ้านเฮา ฟังเสียงพิณเสียงแคนไปนำกันครับผม หมูปิ้ง F C คือเก่าคือเดิมนะครับเด้อ เออ เขามาเบิ้งนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับเด้อหมูปิ้ง F C คือเก่า ท่านจะได้ขี่ช้างกั้งห่มเป็นพญา อย่าสุลืมเศร้าหน้าผู้ขี่คุ้ยค้อนกาเด้อครับเด้อ ท่านจะเป็นนายนาจะทำโตหายมาดใหญ่ ท่านได้กินแกงไก่ต้มอย่าลืมเมี่ยงแจวบักขามเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับเด้อที่เขามารับชมเด้อครับเด้อ หมูปิ้ง F C คือเก่าคือเดิม มื้อนี้บุกมาบุกลงมาหาหน่อไม้ครับผม ครับผมนี่แหละ หาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับผม หมูปิ้ง F C คือเก่าคือเดิมนะครับเด้อ อืม ในป่านี่หมูผักสไลด์หลายครับผมแมงลัก โอ้ยโมเมนแมงลัก ผักสไลด์ ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังครับผมผักสไลด์ครับผมหูบ่ ผักสไลด์เพิ่นเอิ้นหยังเนาะเนาะ ขมๆนี่นะออมเสียเอียนเสียหยังนะครับผมนี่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 ยอดงามงามครับผม เออ เนี่ยยอดงามขนาดครับผม อยู่บ้านเพิ่นเอิ้นผักสไลด์ เดี๋ยวว่าอยู่นี่เพิ่นเอิ้นหยังบ่ฮู้ มีแต่ผักแต่หญ้าล่ะครับผมอยู่นี่นะครับผม พูดละท้ายคลิปแล้วผมจะได้ขุดครับผม เราใหม่มุ บ่มีคนจับกล่องครับผม มีหลายโนครับผมหลายโนหลายโน แต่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  มกล้าบุกลงมาต้องมาย่านงูครับผมเนี่ย เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นงูเลื่อยอยู่ครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปแล้วแล้วครับผมจะได้เอาหน่อใหม่ครับผม มันคือหกแท้ครับผมนี่ คือหกแท้เนาะเนาะ มกล้ายางเข้าไปย่านงู เอ้ย อย่าเด้อย่างูเด้ อืม หาอยู่หากินคือเก่าคือเดิมนะครับผม ดงกระถินครับผมเนี่ยผักกระถินหลายหลายครับผม ผักกระถินกระถิน เก็บยอดกระถินกินตำสมหุงครับผม ต้นตะขบครับผมหากินลูกตะขบครับผม ต้นตะขบ ครับผม เขามาเบิ่งคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเด้อหมูปิ้ง F C คือเก่าคือเดิมนะครับเด้อ หากินหมากตะขบครับผมอีสานบ้านเฮา อ่าผลไม้นี่แหละผลไม้ประจำอีสานบ้านเฮาครับผมตะขบครับผม พี่น้องเคยกินบ่ครับผม อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ หมูปิ้ง F C คือเก่าเด้อครับเด้อ เขามารับชมคลิปก็ขอให้ร่ำๆรวยๆโชคดีมีชัยทุกคนนะครับเด้อ มั่งมีสีสุขทุกคนครับผมขอบคุณครับที่เขามารับชมครับผม อ่า เอ่อผู้ใดเขามารับชมก็ขอให้ร่ำๆรวยๆโชคดีมีชัย คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายขอบคุณครับเดี๋ยวมารับชมครับผมขอบคุณครับผม อ่าล่ากันอยู่ใต้ต้นตะกบนี่ครับผม ใต้ต้นตะกบใต้ต้นตะขบนี่แหละครับผม ขอบคุณครับ